สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน Official ค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็แต่งหน้า แต่งหน้าทำผม แต่งหน้าเสร็จแล้วมาส่งลูกสาวค่ะ ออกมาจากเต็นท์แล้วพอดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยสวัสดีพี่นนท์ค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย
เกือบเกือบหนึ่งสัปดาห์
เกือบหนึ่งสัปดาห์เลย สวัสดีค่ะ
บ้านบ้านคิ้วมีหมดเสีย
บ้านคิ้ว บ้านคิ้วมันเฮ็ดคักก็ยังนี่ตัว ไปขอพรพ่อโจ ผมหลายสีอีกแล้ว โอ้ยจะมันสรรหาเนาะอีเมลข่อย เออค่ะ ไปไปไปย่างไปไหว้พระเจ้าก็ลูกไป เออ
เขาทำสีผมค่ะครู
สรรหาค่ะคนพอชิตาปัญญางมาหยอกลูก
พอแล้ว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 พอ
แล้วพอแล้ว
หลายคลิปแล้วมันว่าพูดเนี่ย
พอแล้วให้เจ้าถิ่นเขาถ่าย เขาเป็นเจ้านับวัน
มานั่งเฝ้าเอาขนาดนี้ไม่ได้ถ่ายไม่ได้
มานั่งมานั่งเฝ้าเอาขนาดนี้ไม่ให้ถ่ายไม่ได้นะมันว่า
มานั่งเฝ้าตั้งนาน
วันนี้พ่อนนท์ก็มาส่งลูกสาวด้วยคนตนเองเลยรอถูกปะลูก
ทำเป็นน้ำเยอะไหมหนูจะบอกให้
เดี๋ยวนี้วันนี้เราเป็นดับเบิลไม้หนึ่งเลยไม่มีใครเถียงเลยวันนี้แต่ละแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงแต่ละแรกแตกตึงแตกตึง
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
โอ้ย ทำไมไม่จุ๊บนานๆหน่อยเอาจุ๊บเอาจุ๊บนานๆเอาจุ๊บนานๆ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ย โอ้ยตีเข้าอื้อลูกคนไหนลูกคนไหนลูกคนไหนจะฟอไปขั้นเขียวเพื่อนเออใส่เออใส่ โอ้โหมันชุดคิตตี้นั่นน่ะ
บอกแล้วจะเอาโรตีสายไหมขึ้นบนเวที
มันติดผมเลยนะ แล้วมันก็ติดผมด้วย
เออมดสีขึ้นนั่นแหละ
มันมดจะขึ้นหัวด้วยล่ะลูก
เร็วเอกเร็วเร็วป๊อปแป๊บมาเมื่อไหร่นี่ ท่านป๊อปแป๊บดอก
เส้นละห้าบาทค่ะคุณฝ้ายหนูรู้ว่าครูอยากติด
นี่คุณอยากได้อีหลีทำไมหนูรู้ใจคุณจังเลยลูก
หนูขายอยู่ค่ะเส้นละห้าบาท
โอ้ยเนาะ
แบบแบบแบบที่มีแบบที่มีกากเพชรสิบบาทค่ะ
ไปขายที่ศรีสะเกษเลย
เดี๋ยวกูจะไปบอกคุณย่าสุภาพว่าให้เอามาขายที่สากล
ไม่ค่ะหนูขายหนูไม่ให้ยาขาย
อุ้ย
รุ่นพี่หมอนิ่งแล้วก็มาขายในโรงเรียนผิดหมดนะคะ
ใช่
ไม่ค่ะคุณครูยังเอามาขายเลย
ครูขายอะไร
คุณครูขายปากกาน่ะหนูรู้อยู่
ครูแค่ขายแซนด์วิชซื้อวันนี้นะครูไม่ได้เอาปากกามา
คุณครูลักปากกาหนูไปแล้วคุณครูก็เอาปากกามาขาย
แสดงว่า
แล้วเด็กหญิงองอิงก็เอามาใส่อ้างหน้าเพื่อนมาเนี่ยหมูก็อยากใส่น้ำต้มบัด
เขาก็อยากใส่ด้วยสิทีนี้ มีแต่คนอยากใส่ด้วยทีนี้
บอกเลยว่าอย่าลอยเอาโรตีสายไหมไปกินในเต็นท์เนี่ยเห็นไหมมันติดหัวมาน่ะ มดขึ้นหัวได้บัดนี้ยากอีก
ปานหักหล
โอเค
ก็บันจะบันคิ้วพอโจแท้
ยืด
ประมาณ โอเคเข้าใจ
ไป สู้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  ไปจูงแขนกันไปเยี่ยกับน้องไป พยายามนะลูกระวังขี้หินขี้ดินขี้ดอน อาจจะไปหาคุณแม่ก่อน ไม่ได้ถ่ายโหมดภาพยนตร์ให้ทุกคนได้ดูชัดๆหลายวันแล้วนะคะวันนี้เราใช้โหมดภาพยนตร์ในการถ่าย จะได้เห็นความสวยความน่ารักของลิงน้อยของเราชัดๆ เดินไปหาแม่นุช เคลียร์งานก็ต้องเคลียร์ลูกก็ต้องส่งแม่นุชก็ได้ ลอยเอา เรียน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 เท่านั้นเร็วๆ เออเออ
ถ้าจะเกิดประทัด
<laughs> นี่กันไวยพรแบบแม่หน่อย ไวยพรเร็วๆกับไอไส้เทียหนึ่ง สองเทีย
เห็นว่าลูกจะนั่งรถตู้นะ เห็นว่าลูกจะนั่งรถตู้นะ ไปส่งให้
พ่อการใช้มาทำลายไม่หน่อย
ไป
พอการใช้เอาวัดตีนมันบ่ค่ะ
เอามาเบิ่งแม่เอามาเบิ่งแม่
ฮะ
พอการใช้เอาวัดมาตีนบ่ค่ะ
แม่
แล้ว
มาทำลายแม่หน่อย
เป็นอะไรแล้วเห็นนี่ยังอ่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่ง ลูกเองมาดูนี่ มาดูนี่ เร็ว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 
ใส่อยู่ใส่ล่ะ พอกันใส่
การใช้วิไลศิลป์ไหม
หมุนติวติว
นี่
โอ้
แม่พุ่นน่ะ
ย
ไปแล้ว
โอกาสใจแกงไม่หน่อยได้ยังไงโอ้ยแรงมาก
คุณอ่ะพ่อเอกเล่าครับเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวจะไปกินเขาแล้ว อยู่บ้าน
ว่าไปสวนว่าเท่าหยอกกัน
เรื่องคือคุณอ่ะ เขาจะไปหา
ไปส่งอีหลาหน่อยเขาต่อพี่ดอกแม่มาหยอกไปหน่อยหน่อยนึง หลามาขอพรจากปลอด ว่าได้ผู้น้องกระทาส่งเอื้อย ไป เดินหน้า ไปพี่เพลินเดินหน้าเลยค่ะ เดินนำเดินนำพี่ไฟเลยโอเค ค่อยๆเดินนะคะน้องดูก้อนหินด้วยนะลูก วันนี้ครูปอก็เป็นคนกดลิฟต์ให้เช่นเคยนะคะ แต่สะอ่อนแนวเหยียบขึ้นบ่ วันนี้น้องขึ้นเวทีกับพี่อุ๋งอิงไหมคะ ไม่ขึ้นหรอ เอาไม่สบาย ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนักลิง
ไปทั้งคุณทั้งโม่ขาแล้วก็ข้ามไปหันหลังก็ต้องลงมา
ครับพี่น้องนะครับอีกต่อไปนะครับวัน
อายุคุณละเนาะ
เก้า สามสิบ
ขึ้นล่อง
สามร้อยสามสิบสามบาท
ขึ้นล่องอยู่ทั้งขั้นพุ่นละ กำลังจิบน้ำ
รับใช้อีกหนึ่งครับ นี่ก็ไปนี่ในเป็นตอนของสุรพล
อ่าเป็นโครงการ
ว่าคอยคู่กันแสงมันบ่พอ มื่อนี้ ทำผมสวยแห้งแบบหวาน ชื่นชอบ เป็นการหวีผมแบบลงมาเคิงหัวแล้วก็เอาเปยไปตั้งนาน <laughs> หวีผมลงมาเคิงหัว แล้วก็เปยไป เออ แล้วเป็นหยอกน้อง เอาอัปสราอัปสราอัปสราเออล่ำโอเค เออนี่อัปสรา อัปสราศรีสะเกษเขาเห็นมือโอเคเด้ เออนั่น บอกแล้วว่าลูกศิษย์ข่อยมันเป๊ะ ลูกศิษย์ข่อยเขาเป๊ะอยู่แล้ว เออ จากอันนี้กลายเป็นโอเค อ่ะอุ้งอิงนี่ เห็นว่าเออ <laughs> อัปสราอัปสรา เออ จากจากแบบนี้ก็เป็นโอเคไปเลย เออ
จากจากแบบนี้ไป
โอเคแมนจากแบบนี้เป็นแบบนี้
จากแบบนี้เนาะจากแบบนี้เนาะไปยังสิ
โดย โดย อัปสราถ้าจบถ้าจบ เออ ถ้าจบถ้าจบ เออเฮ็ดมือโอเค อุ้งอิงโอเคไหมคะบอ บ๊ายบาย เป็นบ๊ายบายน้อง อะไรนะคะ แค่มาส่งเฉยๆค่ะ ยืนมั่นๆนะลูก ยืนแก่นๆนะลูกนะ มีปัญหากับเรื่องเข้ามายืนมันๆยืนแก่นๆนะ
เอากูเอไปใช้มันนี่คือเป็นกูเอ
ผู้ปอกก็สามมือแล้วตัวไอ เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนกันแล้วกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้ามาส่งอีหลาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับความน่ารัก ให้กับคลิปต่างๆ แล้วก็ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกช่องด้วยนะคะจะได้บ่พลาด ชมความน่ารักของอีหลาหน่อย แล้วก็ศิลปินของทุกๆท่าน ไปนำกันกันแล้วกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า